สวัสดีครับวันนี้นะฮะมาอยู่กับร้าน Million Perfect นะครับผมวันนี้นะผมมีสินค้ามารีวิวนะฮะ ตัวนี้จะเป็นแฟลชไดรฟ์ Iron Man นะครับผม เป็นแฟลชไดรฟ์ USB 2.0 นะฮะ จำนวนบรรจุก็ 16 กิกนะครับผมตัวนี้จะเป็นรุ่น IRMD นะครับผม จะมี 2 แบบนะครับผมจะเป็น สีทองนะฮะแล้วก็เป็นสีเงินนะครับผมจะมี 2 แบบนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นขนาดเล็กนะฮะสามารถพกพาได้นะครับผมสะดวกสบายใส่ในกระเป๋ากางเกงได้นะฮะเวลาเราจะหยิบใช้งานก็ง่ายทีเดียวเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กนะฮะการถ่ายโอนข้อมูลเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็วนะครับผมตัวนี้จะสามารถเสียบกับ USB 2.0 ได้นะฮะมีความจุ 16 กิกนะครับผมโอเคต่อไปนะเดี๋ยวเรามาดูคุณสมบัติกันดีกว่านะครับว่าตัวเนี้ยมีคุณสมบัติอะไรมั่งนะฮะ ข้อที่ 1 เลยนะครับผมตัวนี้จะมีความจุขนาด 16 กิกนะฮะ ใช้สำรองข้อมูลแล้วก็ถ่ายโอนข้อมูลนะครับผมเช่นไฟล์รูปวิดีโอนะพวกไฟล์งานของเรานะฮะตัวนี้ก็จะใช้กับพอร์ต USB 2.0 นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะฮะที่ผมชอบมากที่สุดเลยคือมันขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับแล้วก็ดีไซน์ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามนะฮะใช้ได้ทุกโอกาสเลยสามารถใช้ได้กับทุกงานนะครับทุกอาชีพนะฮะสีก็จะมี2สีนะมีสีเงินกับสีทองนะครับโอเคเดี๋ยวผม มาลอง แกะให้ดูดีกว่าว่าหน้าตาเป็นไงนะครับ นี่ฮะ แกะให้ดูเลย ปึ๊บ นี่ครับผมนี่ฮะ เป็นอย่างนี้นะฮะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะฮะนี่ครับ เห็นไหมฮะ มีสองสีนี้นะฮะมีข้างหลังครับ นี่ฮะ นี่ก็ข้างหลังครับ เวลาเราจะดึงมาใช้เนี่ยเราก็กดตรงนี้ฮะ ปึ๊บเห็นไหมฮะก็ได้แล้วนะฮะตัวนี้จะพิเศษคือดวงตาของมันจะมีไฟด้วยนะเวลาเสียบเดี๋ยวผมลอง มาเทสกันให้ดูนะครับว่า เวลาเสียบมันจะมีไฟยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมเริ่มจากสีเงินก่อนแล้วกันนะ นี่ฮะเวลาเราจะใช้งานแล้วก็เลื่อนตัวนี้ออกมา แค่นั้นเองเราก็เสียบเข้าไปครับ ปึ๊บนี่ฮะมันจะมีไฟ ไม่รู้เห็นหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเห็นนะ เห็นไหมมันจะมีไฟกระพริบอยู่ ตัวนี้นะฮะตัวนี้ที่ผมบอกว่าขนาดมัน16 กิกใช่ไหมฮะดูว่าขนาดของมันจริงๆเนี่ยขนาดเท่าไหร่นะครับผมบรรจุของมันนะฮะตัวนี้นะฮะที่ผมบอกว่า16 กิกเนี่ย แต่พอเราเสียบเข้าไปเนี่ยตามจริงมันไม่ใช่16 กิกนะฮะตัวนี้จะเป็นถ้าความจุของมันจริงๆคือ 14.6 กิกนะฮะไม่ใช่เฉพาะว่าเป็นแค่แฟลชไดรฟ์ตัวรุ่นนี้นะทุกรุ่นนะฮะอย่างเช่น8 กิกก็จะบรรจุแค่7 กิกอะไรเงี้ยเขาจะเผื่อไว้นะครับผมโอเคประมาณนี้นะฮะลองสีทองมั่งนะครับ นี่ฮะ ปั๊บ สีทองก็จะมีไฟกระพริบเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูเลยแล้วกันนะอาจจะมองไม่เห็นนี่ครับ ประมาณนี้นะฮะใช้สำรองข้อมูลง่ายๆและเท่ด้วยนะสำหรับคนที่แบบ ชอบรูปทรงแบบนี้นะฮะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเหมือนกันนะรูปทรงแบบนี้นี่ฮะ มารีวิวประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวนี้นะสามารถสอบถามได้นะฮะแล้วก็ลิงก์สั่งซื้อนะจะอยู่ด้านล่างนะหรือว่าสามารถ ทักมาที่ Facebook นะแฟนเพจนะฮะ Million Perfect นะฮะหรือว่า Instagram Million Perfect แล้วก็ add Line มาได้นะครับเป็น at sign ข้างหน้านะครับก็ Million Perfect นะครับสามารถสั่งได้ทุกช่องทางเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะฮะสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะครับโอเควันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้ากับสินค้าตัวใหม่นะฮะโอเควันนี้ทางร้าน Million Perfect ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ